สวัสดีครับ วันนี้ pannana จะมาสปอยหนังเรื่อง Incendiary บันทึกวันวิปโยค เรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เสียสามีและลูกไปในวันที่เธอไปมีเซ็กกับคนอื่นทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเรา และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยเริ่มต้นมาด้วยครอบครัวหนึ่งที่ประกอบไปด้วยนางเอกและลูกชายของเธอที่อาศัยอยู่ในแฟลตแห่งหนึ่งในลอนดอน ทั้งคู่ใช้ชีวิตกันอยู่อย่างมีความสุขภายใต้รอยยิ้มที่จริงใจ ในคืนวันหนึ่ง สามีของเธอทำงานเสร็จและกลับมาที่บ้าน เธอถามว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหม เขาเลยตอบกลับไปว่าก็ยังไม่ตายนี่ทำให้เราเกิดความงุนงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากนั้นนางเอกจึงรินเหล้าให้เขาดื่ม เมื่อสามีของเธอหลับไปแล้ว เธอจึงเดินมาที่หน้าต่างและมองออกไปข้างนอก เห็นชายหญิงคู่หนึ่งเดินลงมาจากรถหรู ดูท่าทางมีความสุข แล้วทั้งคู่ก็เดินเข้าไปในบ้าน ซึ่งชายหนุ่มคนนั้นคือพระเอกของเรื่องนั่นเองเช้าวันต่อมานางเอกก็ทำกับข้าว ส่วนพ่อกับลูกก็เล่นขี่คอหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน ช่วงเวลาก็เลยมาถึงกลางดึกในขณะที่นางเอกและสามีกำลังทานอาหารและดูทีวีกันอยู่นั้น ทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงจากห้องข้างๆ จัดปาร์ตี้ เปิดเพลงเสียงดังมาก ทำให้สามีของนางเอกนั้นหงุดหงิดและบอกว่าไอ้พวกนี้พอเมาแล้วเอะอะโวยวายตลอด มันไม่มีความเกรงใจคนอื่นเลยด้วยความโมโหเลยออกไปข้างนอกเพราะมีงานด่วนเข้ามาพอดี นางเอกเข้าไปในห้องนอนของลูกชาย เพราะเป็นห่วงกลัวเสียงดังแล้วนอนไม่หลับ แต่เมื่อเธอเข้าไปก็เห็นลูกหลับสนิทดี จึงจุ๊บเข้าไปที่หัวเบาๆ หลังจากนั้นเธอก็แต่งตัวใส่ชุดสวย เพื่อออกไปหาร้านดื่มแก้เซ็งในยามค่ำคืน ที่ร้านนั้นเองทำให้นางเอกได้เจอกับพระเอกของเรื่อง ซึ่งเมื่อพระเอกและเพื่อนของเขาเห็นนางเอกเข้าก็สะดุดตาในความสวย จึงพนันกับพระเอกให้เข้าไปขอชื่อจริงของเธอมาเพื่อแลกกับ ยี่สิบ ปอนด์ ถ้าเธอให้ก็เอาเงินไปเลยเพื่อน พระเอกเดินเข้าไปหาเธอทันทีและบอกไปว่าจะแบ่งเงินให้ครึ่งหนึ่งเพื่อให้เขานั้นชนะพนันในครั้งนี้ แต่นางเอกก็ไม่สนใจและทำเป็นเมินใส่ เมื่อไม่ได้ผล พระเอกจึงทำเนียนนั่งด้วยเพื่อพูดคุยเรื่องทั่วไป คุยไปคุยมาทำให้ทั้งคู่รู้ว่าอาศัยอยู่ที่บ้านตรงข้ามกัน และที่นางเอกมาที่ร้านนี้เพราะนั่งรอสามีทำงานอยู่ เธอเล่าว่าสามีเป็นตำรวจอยู่หน่วยกู้ระเบิด และตอนนี้เธอก็มีความเครียดอยากนั่งดื่มคนเดียวไม่อยากให้ใครมายุ่ง แต่สุดท้ายก็เล่าเรื่องระบายปัญหาให้พระเอกฟังอยู่ดี ทั้งคู่เล่าเรื่องต่างๆทำให้รู้ว่าพระเอกของเรานั้นเป็นนักเขียนคอลัมน์หนังสือพิมพ์ คุยไปคุยมาเริ่มถูกคอกัน พระเอกของเราก็เล่นมุกกับนางเอกจนเธอเริ่มหวั่นไหว หลังจากดื่มเสร็จเขาชวนเธอไปที่ห้องของเขาต่อ ซึ่งไม่มีใครอยู่ ในใจเธอก็โลเล แต่สุดท้ายก็ใจอ่อนยอมไปที่ห้องของเขาและเสียตัวให้พระเอกไป สามีของนางเอกกลับมาที่ห้องแต่เธอเป็นงานมากกลับมาที่ห้องตัวเองก่อนที่สามีของเธอจะมาถึงและได้อาบน้ำล้างตัวเรียบร้อยสามีของเธอพูดประโยคแรกออกมาคือผมยังไม่ตายใช่ไหมที่จริงแล้วที่สามีพูดแบบนี้ทุกครั้งก็เพราะเขาต้องออกไปกู้ระเบิดแล้วไม่รู้ว่าการทำงานแต่ละครั้งจะทำให้เขารอดชีวิตมาได้หรือเปล่าส่วนนางเอกก็เก็บความสัมพันธ์ลับๆที่มีต่อพระเอกไว้และใช้ชีวิตปกติต่อไปเช้าวันต่อมาลูกของเธอกับสามีได้ออกไปดูการแข่งขันฟุตบอลนัดสำคัญแต่นางเอกไม่ได้ไปด้วยเธอแวะออกมาส่งและก็เดินกลับห้องไปในระหว่างทางนั่นเองพระเอกก็ขับรถมาเจอเธอพอดีเขากำลังจะไปดูบอลแต่หลังจากที่ได้เจอเธอก็เปลี่ยนใจชวนนางเอกไปกินข้าวกลางวันแทนเธอดูลังเลว่าจะไปด้วยดีหรือไม่แต่สุดท้ายแล้วก็ใจอ่อนชวนพระเอกไปดูบอลและไปกินอาหารที่ห้องของเธอแทนเธอบอกว่าจะไม่มีอะไรกับพระเอกอีกเพราะเธอนั้นมีครอบครัวแล้วแต่สุดท้ายเธอก็อดใจไม่ไหวเป็นฝ่ายที่ยั่วยวนพระเอกก่อนและไปบรรเลงเพลงรักที่โซฟาหน้าทีวีทั้งคู่นั้นมีอะไรกันอย่างเมามันเหมือนของขาดไปนานแต่ระหว่างที่ทั้งคู่มีอะไรกันอย่างเสียวซ่านนั้นก็มีการระเบิดเกิดขึ้นที่สนามฟุตบอลที่สามีและลูกของเธอไปดูเธอได้เห็นเหตุการณ์จากการถ่ายทอดสดในทีวีที่กำลังเปิดอยู่ทำให้เธอช็อกและพระเอกของเราก็หำหดกันเลยทีเดียวพระเอกก็เลยจะไปทำข่าวนี้เธอก็เลยขอไปด้วยเพราะเป็นห่วงครอบครัวว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าระหว่างทางเธอได้แต่นั่งเศร้าและเหม่อลอยจนมาถึงที่เกิดเหตุทุกอย่างมันดูวุ่นวายมากมีคนบาดเจ็บมากมายที่กำลังได้รับการช่วยเหลือเธอพยายามวิ่งเข้าไปที่เกิดเหตุแต่ก็โดนเจ้าหน้าที่ห้ามเอาไว้เธอพยายามเดินถามคนแถวนั้นว่าเห็นสามีและลูกของเธอไหมก็ไม่มีใครให้คำตอบได้ยิ่งตามหาก็ยิ่งเลือนลางและก็อันตรายขึ้นไปเรื่อยๆจนมันเริ่มสิ้นหวังในทันใดนั้นเองก็มีเหล็กหล่นกระแทกบริเวณใบหน้าของเธอจนเธอหมดสติไปนางเอกฟื้นขึ้นมาที่โรงพยาบาลและได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นถึง เก้าร้อยยี่สิบ คนในเหตุการณ์ครั้งนี้และสองผู้เคราะห์ร้ายในครั้งนี้คือลูกชายและสามีของเธอนั่นเองได้มีการปล่อยบอลลูนยักษ์ในกรุงลอนดอนเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้ผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมดพระเอกได้มาเยี่ยมนางเอกที่โรงพยาบาลเขาดูเป็นห่วงเธอมากแต่เธอกลับพูดประโยคที่ทิ่มแทงใจว่าทำไมไม่เป็นคุณนะที่ตายไปทำเอาพระเอกของเราหน้าซึมไปเลยและเขาก็ได้หยิบของที่เจอในเหตุการณ์ให้เธอนั่นคือตุ๊กตากระต่ายของลูกชายเธอสวมกอดตุ๊กตาไว้ส่วนพระเอกนั้นได้แต่ยืนมองเธอสุดท้ายก็เดินจากเธอไป นางเอกกลับมาที่ห้องของเธอทุกอย่างรอบตัวมันดูไม่เหมือนเดิมมองไปในห้องมุมต่างๆก็ได้แต่คิดถึงเรื่องเก่าๆของลูกชายนางเอกหยิบยาคลายเครียดมากินเพื่อที่จะลืมความทุกข์ภายในใจส่วนพระเอกก็พยายามที่จะทำข่าวโศกนาฏกรรมในครั้งนี้จนเพื่อนของเขาแปลกใจเพราะปกติจะทำแต่ข่าวบันเทิงเมื่อเพื่อนพระเอกเห็นถึงความตั้งใจจึงให้ความช่วยเหลือเขาในการทำข่าวครั้งนี้พระเอกได้เข้ามาดูเทปที่บันทึกเหตุการณ์ระเบิดและเหมือนจะเจอเบาะแสอะไรบางอย่างที่น่าสงสัยว่าทำไมตำรวจถึงไม่บอกเรื่องนี้กับทุกคนหลังจากนั้นเขาได้มาที่ห้องของนางเอกและบอกว่าเห็นหน้าคนวางระเบิดจากเทปที่เขาได้ดูและพาเธอไปที่ร้านภรรยาของมือวางระเบิดที่เสียชีวิตไปแต่นางเอกก็ไม่กล้าที่จะถามอะไรและได้รู้อีกอย่างคือมือวางระเบิดนั้นมีลูกชายอยู่คนหนึ่งเธอได้แต่สะกดรอยตามทั้งคู่ไปตามที่ต่างๆเพราะอยากรู้ว่าได้ไปที่ไหนและทำอะไรบ้างจนได้มาเจอกับลูกชายของมือวางระเบิดที่ร้านแห่งหนึ่งเธอได้นั่งพูดคุยกันแต่ดูเหมือนว่าเด็กคนนี้ยังไม่รู้ว่าพ่อของเขานั้นตายไปแล้วแต่ยังรอคอยพ่อของเขาซื้อของมาฝากให้อยู่ตามที่ได้สัญญาไว้ระหว่างที่นั่งอยู่ที่สวนสาธารณะก็ได้บังเอิญเจอกับเพื่อนร่วมงานของสามีเธอมีชื่อว่าเทเรนเทเรนขอความช่วยเหลือจากนางเอกเขาชวนคุยเรื่องต่างๆนานาและพาเธอไปดื่มที่ร้านแห่งหนึ่งซึ่งเธอดูออกว่าเทเรนนั้นกำลังจีบเธออยู่และบังเอิญที่นางเอกหันไปเจอพระเอกพอดีนางเอกจึงขอตัวไปห้องน้ำทั้งคู่จึงได้พูดคุยกันและเตือนว่าเทเรนเป็นคนไม่ดีแต่นางเอกก็ไม่สนใจเทเรนมาส่งนางเอกที่ห้องและพยายามพูดความรู้สึกให้นางเอกฟังว่าอยากให้เธอเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตแต่นางเอกก็ปฏิเสธเขาไปเทเรนนั้นก็ยังยืนยันว่าเขาจะรอและไม่ทิ้งเธอไปไหนพระเอกมาเห็นตอนที่เทเรนกอดนางเอกเข้าพอดีดูเหมือนพระเอกจะเข้าใจผิดคิดว่าทั้งคู่คงบอกรักกันแล้ววันต่อมานางเอกพาลูกชายของมือวางระเบิดไปเดินเล่นที่ชายหาดและพูดคุยเรื่องราวต่างๆจากนั้นก็มาส่งที่สถานีรถไฟที่นั่นเองทำให้เขาได้เห็นรูปภาพของพ่อเขาบนหนังสือพิมพ์ว่าเป็นคนวางระเบิดในเหตุการณ์ครั้งนี้เขาเสียใจมากและไม่คิดว่ามันคือเรื่องจริงเขาวิ่งหนีและนางเอกก็ได้วิ่งตามไปแต่ระหว่างทางได้มีตำรวจพร้อมอาวุธปืนตามไล่ล่าเขาไปในขณะที่ตำรวจกำลังจะยิงเด็กคนนั้นนางเอกก็บอกตำรวจว่าห้ามยิงนะตำรวจยิงปืนออกไปเธอก็เอาตัวมารับกระสุนแทนทำให้เธอนั้นหมดสติไปนางเอกปลอดภัยฟื้นขึ้นที่โรงพยาบาลส่วนพระเอกนั้นแอบเฝ้ามองดูอยู่ห่างๆเธอเรนเข้ามาพูดคุยกับนางเอกเธอระบายความในใจที่อัดอั้นมานานเล่าถึงเรื่องลูกชายของเธอมากมายเพราะเธอนั้นคิดถึงลูกมากๆหลังจากคุยกันเสร็จเธอเรนออกมานั่งคุยกับพระเอกว่าให้เลิกยุ่งกับนางเอกซะและให้เลิกทำข่าวการระเบิดครั้งนี้สักทีแต่พระเอกก็ยังไม่ยอมแพ้มัน ง่ายๆเขาจะทำข่าวและหาข้อมูลให้ถึงที่สุดหลายวันต่อมานางเอกออกจากโรงพยาบาลและมาที่ทะเลด้วยกันกับเทอเรนตามที่เทอเรนนั้นต้องการแต่ทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่เขาคิดเพราะนางเอกได้เอาเอกสารบางอย่างที่พระเอกให้กับเธอไว้ก่อนออกจากโรงพยาบาลเป็นรายชื่อของคนซื้อตั๋วดูบอลในแมตช์ที่ลูกและสามีของเธอไปดูและในนั้นมีชื่อของเทอเรนอยู่สิ่งที่ทำให้เธอสงสัยคือทำไมเทอเรนไม่ได้ไปดูบอลในวันนั้นหรือที่จริงเขารู้อยู่แล้วว่าจะเกิดการระเบิดขึ้นเทอเรนก็สารภาพว่าแท้ที่จริงแล้วเขามีสายลับอยู่ในกลุ่มผู้ก่อการร้ายและรู้ดีว่าวันนั้นจะมีการระเบิดเกิดขึ้นซึ่งสายของเขาส่งข้อความมาหนึ่งชั่วโมงก่อนระเบิดในสนามจะทำงานมันทำให้นางเอกสติแตกและโมโหเขามากว่าทำไมเทอเรนปล่อยให้ลูกและสามีเธอไปทั้งๆที่รู้ว่าจะมีการระเบิดขึ้นซึ่งต่อให้เทอเรนหาเหตุผลดีแค่ไหนมาพูดนางเอกก็ไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นลูกชายของเธอไม่ควรที่จะมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้นางเอกวิ่งออกมาจากที่พักเทอเรนพยายามห้ามไม่ให้นางเอกไปจากเขาแต่ก็ยื้อไว้ไม่ได้ทางใครก็ทางมันนะจ๊ะนางเอกกลับมาที่ห้องจากนั้นก็เผลอหลับไปเธอสะดุ้งตื่นและได้ยินเสียงลูกตัวเองอยู่ตลอดเวลาเธอเห็นลูกชายนั่งอยู่ใกล้ๆจึงเข้าไปกอดด้วยความดีใจและทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันและพูดคุยกันอย่างมีความสุขในทุกช่วงเวลาแม้ทั้งหมดจะเป็นเพียงภาพหลอนในความทรงจำแต่ก็ทำให้เธอมีความสุขได้ในระหว่างที่นางเอกออกไปซื้อของเธอก็พบกับลูกและภรรยาของมือวางระเบิดอีกครั้งพวกเขาอยากคุยและอยากขอโทษนางเอกแต่นางเอกไม่อยากคุยด้วยพวกเขาเลยเอาจดหมายให้ฉบับหนึ่งและบอกไปว่าถ้าฉันสามารถเอาลูกและสามีคุณกลับมาได้ฉันก็จะทำนางเอกไม่อยากรับรู้ถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นขอจมอยู่กับภาพหลอนในอดีตและสร้างเรื่องราวขึ้นมาว่าลูกตัวเองนั้นยังไม่ตายนางเอกพูดกับพวกเขาว่าฉันจะกลับแล้วฉันจะกลับไปดูลูกที่ห้องทำเอาทั้งคู่มึนงงเลยทีเดียวเมื่อนางเอกวิ่งกลับมาที่ห้องก็ไม่พบใครอยู่เลยเธอวิ่งไปทุกที่ในเมืองเพื่อออกตามหาลูกเธอวิ่งขึ้นมาบนดาดฟ้าที่ตึกแห่งหนึ่งและมองไปบนฟ้าจนมาเจอบอลลูนไว้อาลัยที่มีรูปหน้าลูกของเธออยู่เธอร้องไห้เสียใจมากและเธอก็กำลังคิดสั้นจะกระโดดเพื่อฆ่าตัวตายในระหว่างที่กำลังจะกระโดดลงไปเธอได้ยินเสียงลูกของเธอกำลังเรียกหาเธออยู่นางเอกมองลงไปข้างล่างบนถนนเห็นครอบครัวเธอในอดีตกำลังพูดคุยกันอย่างมีความสุขตัวเธอในอดีตมองขึ้นมาที่ตัวเธอในปัจจุบันทั้งคู่ได้สบตากันและเธอก็ค่อยๆหลบตาและหันไปมองทางลูกชายของเธอลูกชายหันมาและตะโกนให้แม่ไปอยู่กับพวกเขาแต่นางเอกพูดออกมาว่าแม่ยังไปกับลูกไม่ได้ลูกได้แต่ยิ้มและเดินจากไป เวลาผ่านไปนางเอกได้ตั้งท้องและคลอดลูกคนหนึ่ง ส่วนตัวผมนั้นคิดว่าไม่ใช่ลูกของพระเอกอาจจะเป็นลูกของสามีเก่าที่เสียชีวิตไปมากกว่า ในเมื่อนางเอกอยู่ตัวคนเดียวแล้ว พระเอกของเราก็อยากจะเข้ามาดูแลนางเอกด้วยใจ และทำให้เธอนั้นมีความสุขให้ได้ สุดท้ายนางเอกก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่ง ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คือ ชีวิตเราเคยล้มลงและเจ็บมากแค่ไหน สักวันเราก็สามารถลุกขึ้นยืนและแข็งแกร่งขึ้นมาได้ใหม่ ก็จบลงไปแล้วสำหรับสปอยหนังเรื่อง Incendiary บันทึกวันวิปโยค ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือน และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ